สวัสดีครับวันนี้อยู่ร้าน Jspro นะครับผมงานนอกสถานที่อีกแล้วนะครับอ่าก็เป็น Fortuner นะครับผมติดตั้งกับทางเรา มีอะไรบ้างครับนี่ ยู เอส บี Fast Charge นะครับผม ตรงรุ่นเลยนะครับเสียบปลั๊ก แล้วก็ Fortuner คันนี้เขา มีฝาท้ายมาแล้วนะ มีฝาท้ายมาจากศูนย์แล้ว แล้วก็มาทำมาทำการติดตั้งเซ็นเซอร์เท้าเพิ่มนะครับเซ็นเซอร์เท้าอยู่ด้านนี้นะ นี่ใช้เซ็นเซอร์เท้านะปิด โช้คศูนย์นะครับผมนี่ แดดส่องหน่อย อ่า นี่นะครับ โช้คโรงงานนะครับแล้วก็มีครอบท้ายเราด้วยนะครับผม อ่าล็อกรถนะครับนี่ ติดกล่องพับกระจกเพิ่มนะครับเวลาล็อกรถก็กระจกพับนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะลองเซ็นเซอร์เท้าที่เราติดไปนะฮะ อ่าปลดล็อกรถนะครับเปิดฝาท้าย อ่าเรียบร้อยนะครับผม โช้คศูนย์นะครับโช้คเดิมของติดรถมาเลยนะฮะแล้วก็มาติดเซ็นเซอร์เท้าเพิ่มนะครับหากท่านใดสนใจติดเซ็นเซอร์เท้าเพิ่มหรือว่าสนใจ ฟังก์ชันต่างๆของ Fortuner นะครับผมติดต่อเราได้ที่ Jspro นะครับแล้วก็ พี ดี เอ็ม Auto Shop นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ